สวัสดีครับวันนี้รีวิวคันเร่งไฟฟ้าเดินหอบ พร้อมโหมดปิดควันแล้วก็โหมดล็อกรอบรถ เครื่องเสียงนะครับที่ว่าชาร์จแบตไม่ทัน กล่องคันเร่งเป็นลักษณะนี้นะครับปลั๊กตรงรุ่น เสียบปลั๊กเข้าไปที่นี่ดู หนึ่งหัวไปที่สายเดิมของรถ อีกหนึ่งหัว ต่ออย่างนี้นะครับเป็นตัว Y อย่างนี้ครับ อันนี้คือเสียบที่ถูกต้องวิธีเสียบที่ถูกต้องต้องเสียบนี้นะครับ ไปลองดูกันครับ คันเร่งมีทั้งหมด9โหมด9เบอร์นะครับ9ความไว จะไวแค่ไหน ไวแน่ๆนอนๆแล้วครับอันนี้คันเร่งเดิมนะครับรถ remap มาแล้วคันเร่งศูนย์นี้เบอร์ศูนย์ก็คือเดิมๆของรถ มันจะมีทั้งหมด9ความไวของคันเร่ง เนี่ยท่านอยากใช้เบอร์ไหนเนี่ยมันจะไวขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม จนเป็นเบอร์9เบอร์9คือไวสุดดูนะ ไวแน่นอนครับ9ระดับความไว อันนี้จะโหมด กล่องตัวนี้เป็นตัวใหม่จะไปฟังก์ชัน ชาร์จแบต รถเครื่องเสียงที่ว่าเปิดเพลงแล้วไฟชาร์จไม่ทันตัวนี้มีโหมดฟังก์ชันนั้นนะครับ มีเพิ่มขึ้นมาอีก6โหมดก็ตั้งแต่โหมด A จนถึงโหมด F เลย A ดูนะครับอันนี้รอบเดิมๆของรถนะผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะพอผมกดไปที่ตัว A ดูนะครับรอบมันจะขึ้น ไปแล้วนะครับ 1,000 รอบนะครับขาไม่ได้เหยียบนะครับ ไปดูกันต่อครับไปตัว B รอบขึ้นจะเร่งขึ้นไปเรื่อยนะครับ 1,200 1,300 C ขึ้นเป็น 1,500 1,400 1,500 นะครับ D นี่ก็เร่งขึ้นไปนะครับเป็น 1,600 1,700 ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ สำหรับรถใครที่ไฟเครื่องเสียงชาร์จไม่ทัน ไม่ต้องไปเอาไม้ค้ำไว้นะครับ กล่องผมอัตโนมัติเลย E นี่รอบเกือบแต่ 2,000 นะครับ เกือบ 2,000 นะครับ อยากใช้รอบที่เท่าไหร่ก็ไปกดใช้เอาเองนะครับจน F เนี่ยก็ 2,000 กว่า ผมทำเผื่อไว้นะครับทำเผื่อไว้เพื่อให้ท่านอยากใช้รอบที่เท่าไหร่ท่านก็ไปกดใช้เอาเอง ต่อจากโหมดล็อกรอบเครื่องเสียงก็จะเป็นโหมดหอบเหมือนเดิม โหมดล็อกรอบเครื่องเสียงก็จะแทรกขึ้นมาระหว่างโหมดคันเร่งกับโหมดหอบจะอยู่ตรงกลาง ต่อไปเป็นโหมดหอบแล้วนะครับก็จะขึ้นต้นด้วยตัว H แล้วก็จะเป็น H0 H0 บางท่านถามว่ามีไว้ทำไม H0 เอาไว้ปิดหอบนะครับ H เป็น0ก็เท่ากับหอบเป็น0ก็เท่ากับเราปิดหอบหอบใช้ได้ทีนี้ผมจะเปิดมันก็จะมีตั้งแต่ H เบอร์ H1 จนถึง H9 นะครับจนถึงหอบ9 H2 H3 ท่านอยากลองเบอร์ไหนก็ไปลองเบอร์นั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ดูสักประมาณหอบเบอร์5ก็คือ H5 เจอแล้วครับ H5 พอเจอแล้วเรา safe เลยครับกดค้าง ให้ไฟกระพริบแล้วปล่อยมือเลย ตอนนี้หอบเบอร์5 safe ไปแล้วนะครับใส่คันเร่งไป1เบอร์ครับ ไปลองฟังดูหอบเบอร์5มันจะหอบยังไงกับเชฟตา2ชั้นนะครับตัวนี้ปี05 05 06รถ remap มานะครับ อ้าวเราๆนะครับลั่น ลั่นๆเลยนะครับ ไปลองดูกันหอบทีมจะหอบได้ไหมหอบทีมจะอยู่ประมาณ H เบอร์1 H เบอร์2 H เบอร์3อะไรเงี้ยผมจะลองถ้ามา H เบอร์2ก็ได้ กดไปเรื่อยเลยครับข้ามโหมดเร่งรอบขึ้นไปเดี๋ยวก็ไปเจอโหมดตัว H H เบอร์1 H เบอร์2ลองเลยครับ H เบอร์2 save ไปเลย H เบอร์2ไปลองใส่คันเร่งไป1เบอร์เบอร์อะไรก็ได้ชอบเบอร์ไหนก็ใส่ไปเบอร์นั้นไปลองฟังดู ว่ามันหอบทีมันจะหอบเป็นไง แล้วเรานะครับ กล่องตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะปิดหอบก่อนมันดัง เดี๋ยวพูดไม่ได้ยิน ปิดไปก่อนปิดหอบไปแล้วครับ save ไปแล้ว H0 กล่องตัวนี้ก็คือกล่องคันเร่งไฟฟ้าปรับ9ระดับนะครับหอบอีก9 step แล้วก็โหมดล็อกรอบเครื่องเสียงถ้าใครไม่ต้องการล็อกรอบเครื่องเสียงก็แจ้งมาได้ครับว่าเอาแค่คันเร่งกับหอบพอกับปิดควันตัวนี้ปิดควันได้เหมือนเดิมนะครับกดค้างก็จะเป็นปิดควันขึ้นตัว L แล้วขึ้น3ขีด เห็นไหมอันนี้คือปิดควันนะครับ ปลดล็อกปิดควันก็กดไว้อย่างนี้กดค้างเหมือนเดิม กล่องคันเร่งไฟฟ้าเดินหอบ9 หอบ9 step คันเร่ง9ระดับแล้วก็ล็อกรอบเครื่องเสียงอีก6ระดับ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็20กว่าเบอร์ครับสนใจติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายกล่องซิ่ง Mpro นะครับสวัสดีครับ